ร้านข้าวมันไก่เปิดใหม่ไก่ฉ่ำๆข้าวนุ่มๆมีเมนูให้เลือกเพียบใส่ใจคุณภาพทุกเมนูราคาเบาหวิว
ไก่ แถม ใส่ แต่
อิ่มคุ้มอร่อยในจานเดียวเผลอโดนเพื่อนแย่งด้วยมานี่เลยร้านโทรุซึชื่อไก่เปล่าชื่อร้านเขามาจากเจ้าแมวตัวนี้เมนูข้าวเริ่มต้นที่
เผลอ มา เปล่า เม
40 บาทเมนูขนมและเครื่องดื่มเริ่มต้นที่
เม
25 บาทบอกเลยว่าอร่อย และนี่คือชุดอิ่มสุดคุ้ม 69 บาทไก่ฉ่ำๆแบบนี้เลย
ไก่
โดนเพื่อนแย่งแน่ และถ้าใครรักพี่เสียดายน้องแนะนำข้าวมันสามสหายย่างไก่ต้มหมูกรอบแบบจุกๆ
แนะ ไก่ย่าง
หรือถ้าอยากอิ่มแบบพอดี ข้าวมันไก่ย่างจานนี้ 40 บาทถ้าชีวิตขาดความแซ่บไม่ได้
และ
แนะนำข้าวยำไก่จานนี้เลย ธรรมดา 50 พิเศษ 60 คะแนนความน่ากินเต็ม
ให้
10 ไม่หักจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มไก่ซอสไก่ย่างใดๆ
น้ำ
คืออร่อยเข้ากันมากๆขาดไม่ได้คือน้ำพริกเผาเขาก็เด็ด
ที่
โลกรู้ข้าวมันไก่ตราดต้องมีน้ำพริกเผาว่าเขาพิถีพิถันในการทำจริงๆ
เชื่อแล้ว
ไก่ฉ่ำข้าวนุ่มฟูเต็มเม็ดทุกคำแปลกเลยที่ใครมาก็อยากกลับมาซ้ำร้านเปิดตั้งแต่
ไม่แปลก ร้าน
7:30 ถึงบ่าย 3 โมงจนกว่าของจะหมดบอกก่อนนะว่าร้านเนี่ยเขาของหมดไวมากตั้งอยู่ตำบลตะกางห่างจากตัวเมือง
หรือจน แต่ ร้านตั้ง
15 กิโลเมตรติดถนนสายตราดคลองใหญ่ถึงก่อนโรงเรียนตะกางจากตัวเมืองร้านอยู่ขวามือและปิดทุกวันอังคารอร่อยแบบนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาด
อยู่ มา ของอร่อย